นี้เป็นครั้งที่26ก็ขออภัยค่ะเป็นครั้งที่15ตรงกรับวันที่4เดือน12ปี68ข้าพเจ้านางสาวสารพงศ์ขอเป็นวาจาสารเสียพิพิธมูลถวายเป็นพุกทุกชาติธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจ,รา,า,อจารย์บูชาแด่องค์พระปิจิรัตเจ้าโอ้คหภูสำเร็จลุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่สิทาตลอดทั้งคู่พระอาจารย์ทั้งหลายผู้เป็นเจ้าของวิชาเจดนาบุีขอเจริญเทพประดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสารเสยโอ้โข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระตายครูบาอาจารย์ละเทพเทวะทั้งหลายตัวจงบันดาลให้เจดของข้าพเจ้าเป็นสมาธิคนภักแก่การสะเทียมเป็นต่อไปบุตรโสชุมเทวดาสมรติจักรเลสุอาจารย์ทขานตุเทวตาสัท้าธรรมังมือธรรมศาสอนตัวของข้าพุทางสักเคกามีิเจดีเตศร์คเตยจันติเทวีมันนีเปรตเทจะคามิตาลู้ว่าคาเห็น เนี ee, ่ยกี <favorite> ่ทำให้หูเสียเทอทั่าจะเจอเธอเราฉลาดเมียขัดนางขัดติดถันตาสัตว์ที่แกงไม่กำลังสะพูจะทำนักสนากะโลเอม่ถันตาทำนักสนากะโลยยังไม่ันตาทำนักสนากะโลยยังตาเบิสุดนมัสการสิทธิการนำมุอต่อสักพักโตแล้วรัตเสมอเสมอติดสักนำมุอต่อสักพักโตแล้วคับตเสมอเสมอติดสักนำมุอต่อสักพักโตแล้วคับตเสมอเสมอติดสัก บ่สดสตักเลยค่ะถ้าอันที่มสันพทารนว่าเอเตที่มส่อางําโมมีสงเอเตนะาที่มสอย่างงานังาเเสาที่มีหตะสดมหากรโนา ติอาริกาคาถามหาการุณิโกนาโถอทัยยะสปันิปันังปุเรตวาปรมีสภัสตโตสมโพธิพุทธมังเอเตนะโสเจนะโมหุตุสัพพิปถว ا มหาการุณายกากนาโถหิตายะสปันิปันังปุเรตวาปรมีสภัสตโตสมโพธิพุทธมังเอเตนะโสเจนะโมหุตุสัพพิปถว ا มหาการุณายกนาโถสุขัยะสปันิปันังปุเรโตปะละ บุเรตัวละมีสภาโตสมพิมต้เนาเชนะมโหตุสภพรุปถวะปุสุตมหาสมณสุเอวมสตังอกังสมย่างพกวเซกสุวิหารติกะปิดถุกรสินมหาวันนี้มหาตาพิกุสงเฮนสยจัมทะหิพิกุสทะหิสภิวลหันตะหิตาหิจารยะหิเทวตาอิพุยนะสนิราโหติคันตังสุสนยพสจัตอตโคตตุนังสุทัยกานังเอตเทวนาเอตัโนสีเอทุะพกวซกสุวิหารติกปิถุกสิมหาวันนี้มหาตาพิกุสงเฮนัสทิโยจัมทะหิพ กับเหว่าละหันติสหิจะพาติสหิเทวตัยเพื่อนักแห่งจารโหติพวกคนต่างสัตว์เนี่ยก็คุศกกิจยานุน้อมยันติและภักขวารเจ้าเมื่อสังเกตมาอุปนิสัยก็ต้องว่าพระกุศลสติกิจเป็นเจ้าสารพระไรมติอะไรขอต้าเสวะตาพระสิมนุษย์ฟังว่าพูดสุทธิมัจจิตตังว่าก็สมุสานะภาษาตั้งว่าสมัญชยาเอวันเมวันวันเทศสุภเวสุระหันตากุระโตวะหังสุ ท้าขอตาเทวตาพกนตาอเทวาอกังสุกมตานงเอตาเทวตาพกโตสันติเกเอมังสิมหาสมัยสเทวขยาสาหาหบาอาคคบสมหยมังคมสมัยขยตายวัอุปเชสักติอาารครอราเทวตาพกโตสัติเกเอมิตาลาโสมังสุอิตังอุอตนอุจุมคัสสุสัเหวันเตานิหาเฮตวะเอินีวิติติ อาตากวอภิลาเทวตาพระคโตสัตยเกีงวังิิตวสิลังสิตวปริังอิทากิลังอหัตนาไม่มสาแต่ารัติสุิมลาจากุมตาสุาสุติอากอลาเทวตาพระคุโตสัตเกลังิเจกติพุทานาคตาเสนาตกมสตไปูมเปหงมนังเทหังดายางพูสัตต อันนั้นเขกเข้ามาพิคุอามจะเสียพูยนะพิคุอีสัสสุลกาถูสุเทวตาสันนิพตตาหุติอันท่านั้นนางสาวสันนิยัปปุจมจเจี๊ยบิตพิอเตุันีมันตางอรสมมาุตาเิตตานาตัทวตาสันนิพตาห้ังอนได้เหยีหตันติัาหานรหันโตสมมาสมุตตา เยสาวพัานาอตัพลววท่าสนทวันรมสันติสหาปิมหังอาหันเตหิอติกิบสุิภิโกเอเธวกายานามิอิตอิสมิพิโกเอเธวกายานามามิเทติสุิิโกเอเวกายานามิตังสุนัขสาวกกลงมนาธิโรทับเสมติทิอวมันเตติโคพุกุลกัอตัวจางคะเอตาธวัิโลกมุกัสมิยะทัพวาสิตายสิตาหิริพลังมาหิตตาสมาหิตาปุตุสุหัสลินาลอมังหาสัพุโนอตมะสัพุทายวิรัชัสสาวิักษิ tulwa kaya sabi kita daeus na sabi ko wate at sa ng sa sunang sa tapahu yan ang alus sa sasama ka apk sa tapat sa hadlang sa sa tapke sa hadlang sa อภิเกสัามันตคุงที่พาลุทาหงจันจาสพังอภิญญาว่าณะะคุมาตะสงอิาสวเกนเฮลเตเทวะกยาเกนตาเตวิชาตัสโยหังเกิแต่ยิะมีเหตุลสะโพตาสาวยะขาพวมันกลไปว่าอินทรมตโตชุติมตวนาโตยนุมาทัหน้าีก็มุงนังสมิงถ้าหาสาวะเหว่าตายขานะอีกอินทมตองชุติมนตวนาโตยศนุมาทำหนาพี่กมุ่งพน่งสมบิตัง ตาตาขีราติหิสตานะคะนนโดยนอิธิมตุสิทมตนาตยสนมธนาภิกมุมนะสุิติระยตเตโลสาหะะโยนอิทธิมตุสิทมตนาตยสนมธรนาภิกมุนะสุิติระิสามิตาปจานะคะนโดยนอิิมตุิมตนาตยสนมนาภิกมุมนสิติระ บุพพิโลราชาคให้โกบบราสนังพิจนังสหัสสังยานาสติตบุพพิโลราชาให้โกสุปัสสุมิตินางปุลมมนให้สังราชาราตถุปัสติขัานัอาทิตติมหาลายะทีสพุทธะสาพนท่านังมาสลาอิติมันโตหิตุมโตนาโตยะสินมตตมาปิมุงเวนสุตินะะกินังจติสังราชาาตถุปัสสติขันหาอาทิตติมหาละหสุทธะสาพนท่านมังต์มาสลา ที่มันโตขึ้เติมโตนะตัวยศนุมาธรรมาพิเษมุงที่คณะสมมตินนะประชิมันที่สังราชวิถีวรสาสติอาคารัติติมหาลาเหตุโสพิตรสาพกน้อมนั่บังสรลทาที่มันโตขึ้เติมโตนะตัวยศนุมาธรรมาพิเษกมุงที่คณาสมบติ้งนะอุตระที่สังราชกุรุรสาสตินะคะอาทิตติปตมหาลาเหตโสพิตรสาวกโอดิอันมั่ะบังศรทธที่มันโตขึ้นเติมโตนะตัวยนุมาธรรมาพิเษมุงนี่ะสมมติะ พูดเราไม่ใช่สั่งเราจะโถถากินน้รูปกเบชีวินรูปโผกูราตัหาสังท่านตะโลเตมหาศาสมัตตาจตุัสาสมะอาหัสูระณี่ก็ไปิโยจะสั่งมโยทสาอคูกาณาลาไมากูมันทุวิวทุพพูจะวิทุวิสะสะธรมะโนก็มาเสร็โถจกินนุมทุนนุ่มทุกปากปนญโถปัมมโยตะเทวสูะตัมะัตติจิตสินโนนะขันธผลโลกจะโกโนโลสกตลอาคูกันจัดสิโคเตวะจิมพระรูเข้าจะสายเจเจเนจานัร อาคุสาคุนะคะวิสาจันสกกกรรมรัตราก็คูไปยขายยปติยมนาลัตถะจะอาคุนะขะยยขึ้นแล้วอนุวหานคุสุภคสุมมติงนะเยนะคะลาเชสาสารันสิทิพาสุอุจักุเวหาเตโนบชาศิลาสระสัยมังมเพยนตาชาลาชมาติสุวรรณโตเกวัตสุุโรตนาหิวัจหิเวนตานะคะสุปนาาสาวงหอุทังจิตาวัจจะจกเห็นะสมุทังอสุราสิตาพัตะโรอสุรเสตอิศิมตุวสุสินกะละกัชามาสสมาอสุมาสาเวกสาเปิสุจิติตะ ป,าราประ,ประรานาชิบดีสหรัระธันิบดีประธารางิบโรจจกรมการสในวิ่งเสนัางหอดหพระกระมงตมัยาทนายแพทันเตที่กุณนังสมิาาเตเิล่ง อโปจะปฐวีจะเตโชวโยตตะคมุงวรุนาเทวสมบสัถะเมตากรุณาเกียอกุวายเซนัเศติศธากายสัพพินาโยอิทีมันโตชิดุปมันโตนะอยสโนมธรรมาพิกมุงเนัสมจึเป็นทูจะสหาิจะอสมาจะเวนยมาจะทูเวิสัเทวาจันภาคุปตะียสู่ิัตถวสุเนิภาะุปตะนาคันเตลิปุรกิตวาอุราหกาวะสุนังวสสนสเตสุภะคาพูึงทศธเศติทธากายสัพินาโยอิทีมันโตชิดุดมันโตนะจอยสโนมธรรมาพิกมุงชวนังสมจโง

สมนามหาสมนามสาวสุตมาติัตสุเกอากูอกคมนุสุิกาละหะหูรยวายเสตวาเสโนปรคามหาปรคาคอากอาเวสโนและเสรเตหะภะตาายสภินันิจนอิติมุตโตหิติมุตโตนะโตยเสโนมันทำนาปิกมุเพื่อสเด็จนะสุกอากุนะหาอาาอากูเฮลาสะหะภะาขายหาปมุขาอากูเทวิสกรัสธรรมตาลาขจามิสกัจญเสโนอัธายังอากะพุชโนยุทธิอาสติเกตรเตหะภะตาขายสภินันิโนอิติมุตโตหิติมุตโตนะโตยสโนมันทำนาปิกุเพื่อสมเด็จนเขมดิสใจมาอัธกาจยเส ອະບິທະການມາເສດຫາຊິນสມາສໍອັນນິມາດິນໍຫາກບໍ່ລະນິຕານະໄຊເດຫາສັດຫາກຢາສັບເນາະອີດີມາເຕົ້າຫິຕຶມໂຕນະໂຕເຊ ตัเศรษเมกาสัพเตานาทนนวะอาจุงเยตีอาสหออชามาคลังอาขตจามสวงภาคมลตานคังจันทวัส์อสังสุภมาปรรมตจาปุตตะเตมุสะสนังกุโมติโสจาสมคตุปิทักษมังสาพัมโลกานังมหาสุภิรติอุปปัโนชิติโตมะยะโสเสถะอิตะอุปจกสตโนเตสันจามสวงคาภะริโตปวาริโตเตสเพเกเตสเนเวสภมะเกมัเสนาอภิาสุมีปัญจกรมสักปัยังเกถาปัญธาลัทะลักษณะปัทมโทสมัตตาปรวะลัทะมุมุง ไม่น่าจะจะสรางการาะวังเงาถาโุสโกเมโฟเทะตัวุชิโกสถาสงฆติสังกวสจากสะพังอภินยาว่ากินาหจุกมาตตมาอีกถาสวกสานนตมาสนาอักษรกัตาเันโพเอาจะเป็นมงสุเท้าสัตวนั่งวิหารปีพศ2555พเพวิสังขามาพยตัยสุนุพุทันติสาพุตเตหิสวกาเชนสุตติสุจินทราชยปกร นโมเมพุทธาติเสาวาตนาเรยะทามิกาเตชะปสิทธิปสิทธวานาเรยะปรมิสุลาสุธิพมาจะอินทาจะจตุโลกะคัมภีรคากาสมุทาหูตุงขังคะจะพมาสขัมมะทายาปสิทธิพนตุเตชะยะชะยะเสนีนิทะรนิอุจธิอุตติอุจธินะธิชยะชะยะขะขนละตนนิสัยนิสัยเลสเสนะมจุลภุตุงนาชีชยะชยะคัมภีรสมพีนาเ็นธนาคีปิสัตถะภูตตะ กายชะชะทุนีปาโลคีเยชะชะสิงคีสุธานานามุขชาเยชะชะวรุณามุขสตาเฉยชะชะจำปาธิมาคาภูรัคันทกเียชะชะขาชันคนะตุรงนะสุกะราภูชงสีหะพยักตีปาเยชยชะวรุณะให้อุขยาตาจิตตจิตสิยะเสนนาินปุณะสุธิลานาดีเยชชสุขะสุขาชีวีเายชะธนิตะเรศธาสุเฉยเยชะชธนินตสินศาาเฉยชยชะมังคลาตถา ราวเวยชัยชาเวลุนเนยเคชัยชาลักาเซผู้ละผูชาเตชาเชยชาพมีนาคะนาชยชาลาชาชิราสัชัยชยชาปัทวิงสัพังชยชาอัหันตาปัญจกุลสัสวังชียชามหิสุโรฮะโลฮะลินเฮวาชชายชาพมารักสุโขเชียชานาโควิุนหะโควิรุนปโคจันทิมาลวิอินโทจะเวห์นาเตโยกะกุโรและลุโนปจัก อากิวายโยจะพาชนโหกุมารโลนะตาโกอัฏรสามหาเทวาเสิติตาปะศาอัตโยอิสิโนสาวกาสภาราชยยะลาโมทวันตุเตไชยะธรรมโมจะสังโฆจะปปตระโลกจะชัยยะกเอเตนะชยะเตเอนะชยยะสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเอเตนะโหตุเสมังฆะลา ชโยพุททศสิริมตัวอียงวัาสะจปปิมตปะลัสโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาธรรมะามะมหิสโนชโยพุททศสิริมตอียงว่าสะจปปิมตปะลัสโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาอินทัคนามหิสโนชโยพุ้ทศสิริมตอียงว่สะจปปิมโตปะลัสโยุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาเทวคนามหิสโนชโยพุททศสิริมตัวอียงว่าสะจปปิมตปะลัสโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาสุบรรคนาณมหิสโน สชอยพุทธศาสนามโตอัยัสะปะปะปิมโตบาลเชียวอุโคสยามพธิมันเทปมุทิตาเยตธาตะละคณาเมสโนเชพุทธศาสนมโตอัยัสะปะปาปิมโตบาลเชียวอุโคสยามพทธิมันเทปมุทิตาเยตาธาะมคณาเมเฮสโนเชยโตุธิยาวะสกยังวันโน เอวังตวังวิเฮโยหิเชยสุเชมคลายอภิเชรังเกศฤเสวิภูคะเลอภิเสกเกศคระบพุทธนาอคาพุโตบุโมขติสุนักันตังสุมขลังสุหุตังสุหุวิตาสุนักขโนสุโมขโตจะสุยทางพรมใจโสปัทกินังวาจะกำมะว่าจะจะยังกำมาว่าจะกำมาปัทกินังปัทักกินังมโนกำมังปัทหิเนเตปัทักกินังปัทักกินานิเกตะวนาละพันตเตปัทักกินิเอทะวาธาภูติราภุรินุหาภัสสะเนโลคาสุกิตาโหหะทะสัพเพปิราภิติ กุนันตุผลตัเยเทวะสมิธานีอธิตตะที่ใครอยู่กัสะทาหตุสุพิตาโหตุสัพาธาละขันตุสะพานานังละขันตุสะพานาสะสนังยากาจิปัทนาเตสังสะเพปุเรนตุมโนราธาอุตตะกาเลปวสตุวสังวสาวิหารกาโลคาปัจจุทวะเตสังวิโนอันตุจักรสะพากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุเยธาละหังเบิดโสธรรมะเนวะสุตังเอวะเมสุตังเอกังสัมยังภะกวะสวันค์ที่ยังวิหารติเตชะวานี อนาปิการันเทกะสัอลาเมจตาละโผภควาภิภูอมนเตสิกภิเกเวภิคโวติทันเตติเตภิกคภควนโตปัญจโสสงภควเอตถวจะอุปทาวาภิเกเวอาตาคตนางอนุปทาวาอาตาคตนางทิตาสวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะเนียมาตาสเพสังฆราณิตติตังอัตตาคตโตอภิสัมพุชิติอภิสมิตติอภิมหิจวาวาอภิสัมมิตวะ อจิกติเทสติปัญญาปฏิปทาปฏิวิวัลติวิภัชติอุตานิกลุติแต่เพสังขละอันนี้ตติอุปทาวาภิกขเวอัตาขตานังอนุปทาวาวาอัตาขตานังทิตาวะทัตุสามะทิตตาสามะเอียงมัตตะเพสังขละทุกขัสติตังอัตาคโตอาทิสังขุเสติอสังสมิติอสังมุสโตวะอสปงมุสโตวะอจิคติเทสติปัญญาเปฏิปทาปฏิวิปัลติวิภัชติอุตานิกลุติสะเพสังขละทุกขัสติอุปทาวาภิกขเวอัตาขตานังอุตวา อตาตนังสิตาสาตุสามะิตาสามะยมตตาเพธรมะอาณตติติงอตากโตอภิสัมพุิตติอภิสัมพุิติอภิสตอภิสัุตอชิปติเทเติปัญญาเติปทะเปติอิวาติอุหชติอุตานิโลติตเพธรมะอาณตติอิทิโมจากภควาอตมนาเอะภิคุปภควณโฐภะสังอภิธันตุติปุสพันในลักถาตินังอมฆเมรตังแกนคตับุคคลไม่ควาน ตามคิดถ <Es> <an> e ึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พูดพงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะหัดนิมันนันตังอตังปตองอราคตังซึ่งที่ได้เป็นอดีตไปแล้วสิ่งที่เป็นอายคตก็ยังไม่มาบรรจุนโยทำบังตัสะตัสะวุปัสสติอสังขังอสังกุปังวิรยะมลุหุยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าที่นันนังเก่งแจ้งไม่ร้อนเงินผ่อนแขนเขาคุณพ่อคุณอาการเช่นนั้นไวอาเชวะกิจามาจับปังโกชัญญาวังลังสุเว ความเพียรไปกิจที่ต้องทำวันนี้ใครแล้วจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นาฮิโนคะหลังจากเรีนนามหาเศรษฐนามาจุน่าว่าการปฏิเสธต่อมาจุนารผู้มีเสน่ห์มากก็ไม่มีสำหรับเราเอวังเวฮาลิมาตาปิงอาธาลุงมาตาปิงตังเวกอลุลันโตเตะสังโตอจิกเตมุนีบุนีผู้สงบด้อมเก่าเล็กผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดทันทันกลางวันและการคืนว่าผู้เป็นอยู่ในลัดติเด็กรับนัชมเบอร์โซทำเมนาสังเวขาปันเจคานะแปะประเภทสังฆรอนิจจาสังขารขึ้ร่างกายจิตใจและรูปไปทำนามท้งิันไปทำทั้วหายไป สะเทสังขาราทุกขาสังขารขึ้นร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำมาทำใทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกคนยากพวกคือที่เราเจ็บายไปสะเพยธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทาั้งปวงที่เป็นทั้งสายนี้ค่ะไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น,มน,นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราเป็นของเราว่าตัวตนของเรา อาทุวงชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวงมรณะความตายเป็นของยั่งยืนเอาวาสั่งมายาหรือตะพังอาเราจะคุตายเป็นแท้มรณะปริโยวสมัเมยชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดอบชีวิตต่างเมอันรียต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเนืนียต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าต่างคนจะสั่งไว้อะไรอายางกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ต้องย่นั้นอาเปตวิญญาณโนคันปัสจักวิญญาณชุนหอันเขาสิ้นสุดแล้วอธิเพสตศรษฐีดั้งบรรทับปัวิงพุ่งแผ่นดิน กะลิงขลังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ลานถางหาประโยชน์ไม่ได้ไอ้เจ้าว่าจะสังขารสังฆา,ารทั้งหลาย <c oughs> ไม่เที่ยงเนาะอุปทาวะนั่นกันมมโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชยเชตวานยุชนติเกิดที่ละข้องจะไปในสัามมื้อบนสมรสุโคพาภพไปสงบพระสังฆารหาเป็นสุขเงียบตะเพสตาเมเลตานจะต่อทั้งหมายทั้งปวงกำลังไปอยู่มะเร็งสันจะเมเลสเด ที่ตายแล้วแล้วก็มันจะตายอเาเตวะหางมอริสมิเราจะเส้นสายนั้นเหมือนกันนาทีเมถ่ายสองโยโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีกระลาเลยบทสวดแม่ไตย่างกินจอย่างกินจิกุสลังกำบังสะเทเวหับเตหิต กตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะอะมิธานีอธิกตตาธิกายุกิตาหทุตุกิตาหตุตุข้าพมืจอจตุมาตาปิตาสุกิตาหตุตุข้าัมจจตุสเัยติกาสุกิตาหทุตุข้าเมืจอจตุสเัยปิตาขาพเมื่ตุสภัขตาข้าพมืจจตุสเัยปิสาข้าพเมื่อจตุข้าพเมืจจตุสเพยอาจารยาปุาสุกิตาหตุตุข้าพมืจจตุสเพยนัขาสุกิตาหทุตุข้าพเมืจจตุสภัยเทวะสุกิตาหทุตุ บทสดุชันหกุทวดนโมพุทธสัตอุอคติมัยะอิทธิภควานโมพุทธสัตอคติมยะอิทธิภควานโมพุทธิสัตตุอคติมัยะอิธิภควา ปัิติคาถายาเทวตาสันติวิหารสิีทุปรเทโเรเวแต่หิงตหามาทเนนนักฟุติอติโติงการเตหะวิมานทเลเทราจามาจารกนกกาจจิโกสารามีการธนปฏิสกมข้ามาจะเสัน์ในข้ามจะอิสระสสุราสุกิตาพุทเ้ชานะสสัมภาสังเสริฐเปราพปการนียในการทำมาว่าเป็นเสสเปรุกษาสนุสังขยาสาจุดติลังสัโมหามัาติจุบกาสังโฆมโคจะอาทยจหริใจจะอภัละคันตุสธรรมสเในิปันโนผู้ทิงสัปนุโมยาวะามเรียว่วเต ศาสนาโหตุสภเวปิปานิโนผู้ศาสนาธรรมะารังปวิกันโตการเทโอปัสตุูุที่พยายามสตตนังสมิธทางเวตุเมธนิมาตาปิตาละชังนั่งจังละหัตเตปุตตะกังเอวัตเมนะอชันโนปชังละหสุปทาเดวตาอุชินนะถาทุกขปตาเจนทุกขาเพยาปตาเตณทิยาสุขปตาเจนสุขาโหตุสภเวปานิโนเอตากาซาเมหิตัมยังบุคคสัปทานประเภททวานุทันโตสภาวะสิทธิยาทังห้าโตสัพพะยะสิลังละคาติสุปทา คณะพิระตาโหตุขสันตุเถระตะกะตะสุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุวังขะังละขตุสัพพะเทวะตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัิติโหตุเนตตะโหตุสัพพังสุวังขังละขตุสัพพะเทวะตาสัพพะพมานุภาเวนะสัิติโหตุเนตตะโหตุสัพพังสุวังขะังละขตุสัพพะเทวะตาสัพพะสังขานุภาเวนะสัิติโหตุเนตตะสะเพรพุทธาภรปตาปัญจการนงพลังอาหารตาลันตเดชนาลักษมณสุโสรสะเพรพุทธาภรปตาปัญจการนงพลังอาหารตาลันตเดชนาลักษมณสุโสรสะเพรพุทธาภรปตาปัญจการนงพลังอาหารตาลันตเดชนาลักษมสุโส สัพพุทธาพระปตาปัจจัยกตนังพลังอรหันตานันตเจชนะรักขันติสปสุสัพเพุทธาพระรตตาปัจจกัยจตนังพลังอรหันตานันตเจชนะรัขัสสสัพเพุทธาพระปตาปัจจันจะนังพลังอรหันตานันตเจชนะขันสสสัพเพุทธาพระปตาปัจจกันกตนังพลังอรหันตานันตเจชนะรักขันติสปสสัพเพุทธาพระปตาปัจจันกตนังพลังอรหันตานันตเจชนะรักขันส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสหายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้องก้งาบอุทิศถวายเป็นพระเจ้าช่างศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริ ikit พระบรมราชินีน,นาถพระบรมราชชนน,นีพัน,น,น,นปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารายขอราะอันในส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วข้าลอดจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสืบมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบทำความว่าไม่มีอดอยากอักเสบเพอได้มีแก่ข้าพเจ้า พระต่อไปพระเจ้ามีสมาธิที่ั้งมั่นในขั้วคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลงานอีกทั้งขอเทพเทวเาทั้งหลายผู้ได้อันโน้นาะในสายเทวการในสายกุศลนี้โปรดประเสริฐกระสันทองน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลติตายยอดสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายดาวลงถึงมงคลวัตถุทั้งปวงที่สามสิบเอาระดับสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทานนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันนุ่นฝให้ประเสริฐมงคลแก่ผู้วกับความร่ำรวยหาถึงการเทิดปฏิถุ